ครับสวัสดีครับ ครับส่อง ก้านกล้วยรถไถซิ่งครับผม โดนเราไปเลยลงคลิป มือนี้มารีวิวครับ สมาชิกใหม่ ทีมงานก้านกล้วยเฮา รถเกี่ยวครับผม คูโบต้า DC 70 G PRO cabIn รับรอง บี ยี่สิบ เพิ่นนะ ก็ยังบ่ฮู้จักหยังหรอกครับ นับหนึ่งเลยล่ะบ่ฮู้จักหยังเลย <laughs> พยายามเรียนรู้ไปนี่ละ แต่ว่าก็แต่งไปแน่แล้วล่ะครับ ให้สร้างมาเฮ็ดเกียวดันให้ ต่อใบเกียวให้ แล้วก็เฮ็ดตู้นิดนึง เต็มสเต็ปเพิ่นนั่นละของอันราชารถเกียวสิ่งเพิ่น เกียวเดิมๆไปเข้ากันครับปีนี้ ยังบ่เปลี่ยนขับก็ยังบ่ยากอยู่เกี่ยวจักสิเป็นจั่งใดคอยหัดคอยเฮ็ดไปนี่ล่ะ ลองดู <laughs> พวงมาลัย โดนแล้วครับ เป็นสองอาทิตย์ละเอามาก็ได้ ยังงุ่มเศร้าอยู่จักหยังเป็นหยัง ล่าเลี้ยวเสียงดังเป๊กเป๊กเขาว่า เบรกเขาว่าแม่นบ่ผมก็บ่รู้กัน เฮ็ดใบฟาง ลงต่อแล้วครับ ต่อใบเรียบร้อย แต่งแน่แล้วเป็นยังไงเบิ่งเขาก่อน ไปนี่ละได้จังว่ากันไป <coughs> ตูดก็ตัดแล้ว แล้วมีเงินมีทองยังสิเอา ตูดเลดมา ตูดสิ่งเลดมันมาใส่ ยังบ่ได้แต่งหยังนะครับบ่มีเงิน <laughs> เรื่องของเรื่องนะ ข้างในก็ประมาณนี้แหละครับไม่ยัง วิทยุก็บ่มี มีแต่แอร์ เพียว่า น้ำมันเพิ่นว่า แล้วก็กด กดตัวนี้เท่านึง นี่เกียร์ความร้อนเพิ่นว่า ผมว่าสิเอามาติดเพิ่มอยู่เกียร์ความร้อน เห็นแต่เล็กน้อยเขาว่าอันตราย เบิ่งสตาร์ทเบิ่ง แอร์เย็นๆว่ามันสิเย็นอยู่บ่แอร์ นี่แงครับผม เย็นดีเลยเย็นไว้ได้ล่ะจังซี่ <laughs> ไม่ไหมมันเป็นจังซี่บ่ <laughs> นี่พัดลม ไปปัดน้ำฝน ปึ๊บ โอ้ เอา <laughs> อ๋อ น้ำตั้งหากโอ้ น้ำตั้งหาก โอ้เอา ขานี่วันอันนี้ผมเชื่อมากๆยังบ่เฮ็ดยังบ่แล้วอยู่ผมว่าสิใส่อันแต่ลมซะดอก อืมเห็นดีอยู่ครับเห็นไว้อยู่ ยังเร่งบ่ได้รอบมัน มันยังสั่นห่วยคือสั่นไว้เถอะลูก <laughs> ยังบ่ได้ไปใส่มาใส่อยู่เปิดเร่งจักหน่อยเด้อ อ่ารอบพันห้า เนี่ย เสียงหยังเนาะกระเรื่องกระเรื่องบัด เป็นหยังบ่ครับคือตัดสินใจซื้อ บางคนก็อยากรู้เนาะ รถเกี่ยวคือหลายแท้ หน้าเป็นไปหน้าโคก บ่แม่นหน้าทงใหญ่หน้าบ้านเฮาก็ได้อยู่อำเภอวานรนิวาส หน้าป่าหน้าโคก อยู่บ้านก็มีรถ ห้าหกคันล่ะครับ แต่ก็มันมันก็ต้องออก เวลาสิเกี่ยวเขานะครับ หาว่าซั่น เฮ็ดเขามางามๆลงเบิดคอหักก้มเบิด จนได้สิได้ให้กันครับไผ ไผก็บ่อยากมาเกี่ยวให้จักมันย้านอิหยัง ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ค่าเกี่ยวก็บ่แม่นน้อยๆ สองหมื่นสามหมื่น ก็บ่มีเงินดอกครับออกก็ได้ ถูๆไถๆไปนี่แหละ อิหยังคือบ่เอามือสอง จังบ่แพงอิหยังคือเอามือหนึ่ง ย้อนว่ามันบ่เป็นครับ ย้อนบ่รู้จักจังเลยนั่นแหละ ถ้าได้รถรถดีมามันก็ดีไปถ้าได้รถบ่ดีล่ะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นบาดนี้ <laughs> มันสิบ่งุ้มเศร้าการสั่งซะบ่ <laughs> ถูไปนะครับจั่งใดล่ะมันอยากได้ มึงดูไผคือว่า แต่ข่อยมีข่อยจะขายอยู่เพิ่นว่า แต่ถ้าเฮากูซื้อมาแล้วก็ได้ <laughs> โอ้ขอโทษเว้าบ่ม่วน <laughs> ถ้ากูยังบ่ซื้อก็บ่ ตัวนั้นตัวนี้นัดไปเต็ก จนเขาลง ระบบไฟก็ ก็เขาก็ให้มาสามดวงครับผม ดวงหนึ่งสองดวงเทิง ผมว่าสิติดเพิ่มอยู่ มุมนั้นนำ คอยเรียนรู้ไปเนี่ยแหละครับ บอนจอดบอนจอดอันกระคับแคบครับผม พอดีเอามาไว้หน้า ไว้บ้านมันเอาไว้ บ้านมัน ผมนอนหน้านะบ่ได้ดูแล รถไถก็ไว้ใน แต่ลมก็เตรียมไว้แล้ว ขุดลงบอลนี่ก็พอดีเข่าล้มอยู่ มันสูงกว่ารุ่นอันนั้นตู้แอร์มันสูงครับผม ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ จะได้เกี่ยวเข่าเจ้าของ นกก็กินเบิดแล้วล่ะเขาก็ได้ออกก้อนหมู สร้างครับว่าส่งสร้างคุณบตาว่าเขาสิมาหัดให้ฝึกให้สอนให้สะดอกสิซ้ำได้บ่ อ่ะ ทำนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกัน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง มันสิเป็นบ่เป็นบ่เป็นมันต้องดันละงานนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่ง พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี ครับ